เหมือนมันไม่มีใครอยากยิงเราอะอยากให้เราพูดไปเรื่อยๆอะ แต่พูดเรื่องอื่นบ้างนะติ๊บไม่ต้องวกมาเรื่องเมียกูอะกับครอบครัวกูนะ
อ๋อครับ
อะ ใครเฮ้ย เมื่อกี้ได้ยินเนี่ยเครื่องบินไหมได้ยินเสียงเครื่องบินไหม
ไม่ได้ยินอ่ะ
มาแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลตีด้วยครับ
เอามันเข้ามาไหม
ขวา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 
เดี๋ยวดูหลังบ้านให้เดี๋ยวดูหลังบ้านให้
โอเคผมดูหน้าบ้านเอง ผมเนี่ยประสบการณ์นะอิรัก7 ปี
ไม่มีว่ะไอ้ติ๊บไม่มีว่ะหลังบ้านอะโป่ง
ฟังกูก่อนอิรัก7 ปี
อะไรอีก7 ปีทำไม
อิรัก7 ปีปากีสถานอีก2 ปี
ทำอะไร
ไปขายโรตี
เนี่ยกูบอกแล้วเนี่ยถ้ากูไม่รับเนี่ยมันไม่คืนเลยเนี่ยกูบอกแล้วไอ้มุกอย่างนี้อย่าเอามาเล่น นี่มึงดูมุกกูนี่ไอ้ติ๊บ
เป็นไงเป็นไง
โหหลังบ้านนี่แม่งโล่งมากเลย
เออดีละ
มาดูดิมาดูดิ
ดีละไม่ไป
อะ เนี่ยกูบอกแล้วเนี่ย ถ้ามึงเดินมาเนี่ยแม่งฮามากเลยอะ
ฮาเลยเหรอ่ะเดินไปนี่ฮาเลยเหรอ
เอ อ
โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยหลังบ้านติ๊บเดี๋ยวดูหลังบ้านให้ไม่มีว่ะติ๊บ
เป็นไงเป็นไงเออดูเลยเออ
เออ เนี่ยมึงไม่เดินมาไอ้ติ๊บ มึงต้องเดินมาเออแบบนี่มึงดูมึงไปอยู่หลังบ้านไปอยู่หลังบ้านไปอยู่หลังบ้านอ่ะเดี๋ยวอยู่ข้างหน้าอ่ะเล่นมุกนี้
อ่ะเดินอ่ะเดิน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  อ่ะอยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้าน อ่ะเลยตรงนี้
อ่ะเล่นมุกนี้อ่ะ
อ่ะ
ไอ้ติ๊บดูหลังบ้านไปด้วย
เออดูหลังบ้านอยู่ผมดูหลังบ้านอยู่ นี่ผมต้องเดินไปใช่ไหม
คือแบบมึงดูหลังบ้านอยู่หลังบ้านไม่มีเลย
อ๋อหลังบ้านไม่มีเลย
มาดูดิมาดูดิ
แล้วผมต้องพูดว่าไงมาดูดีมาดูดี
มึง เรียกกูมาดูดิมาดูดิ
อ๋อโอเคโอเคอ่ะหลังบ้านไม่มีเลย
เอาใหม่ เออได้เหรอหลังบ้านไม่มีเลยเหรอ
เออไม่มีเลยแล้วผมต้องพูดตอนนี้เลยปะหรือว่าผมต้องรอก่อนสักพักแล้วค่อยพูด
ไม่มา มึงพูดตอนนี้เลยมึงมานี่มึงไปอยู่หลังมึงไปอยู่หน้ามึงไปอยู่หน้าเดี๋ยวกูอยู่หลังบ้านมึงดูกู
อ่าเราอยู่อ่าดูดูดู
มึงดูเฮ้ยติ๊บ
อ่ะ
ดูหลังบ้านเฮ้ยข้าดูหลังบ้านอยู่หลังบ้านไม่มีเลยว่ะมาดูดิ
อ่ะ
ไอ้ติ๊บกูโดนใครยิงไอ้ติ๊บ
เฮ้ยทำไปเล่นจริงเหรอแตกแตกแตก
เออ กูโดนใครยิง ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโอ้กูกำลังเล่นมุกกันอยู่เลยเนี่ย